กลับมาสู่ mLOVEscene ในเบรกที่สามนะครับรายการสำหรับคนรักความบันเทิงอยู่ที่เดิมเลยครับที่สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับโอ้โหที่นี่นะครับสนุกสนานมากมายเพราะว่ามีเครื่องเล่นวิทยาศาสตร์นะครับและความรู้ให้เราเรียนรู้มากมายเลยนะฮะวันนี้เนี่ยไกด์ของเราคือซุปตาวัยเด็กของผมนะครับน้องโฟกัสนะฮะ
ค่ะ มาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยดีกว่า
อ๋ออะไรอ่ะ
นี่ไง เขาบอกว่า
อะไรฮะ
มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรไฟฟ้าสถิตถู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 
โอ้โห สนุกเนาะแล้วทำไงต่อฮะ
อ่ะพี่ถอดหมวกนะ แล้วแต่แต่นั้นมันตั้งอยู่นะ
คุณผู้ชมครับเจ้าลูกบอลลูกเล็กๆนี่ทำให้เรารู้ถึงกฎของแรงโน้มถ่วงนะครับว่าอาจจะแบบไม่ได้เป็นเส้นตรงเสมอไปไม่ได้เป็นเส้นโค้งเสมอไปเพราะว่ามันคือเรื่องราวของสุริยะจักรวาลนะฮะ สร้างไฟฟ้าระบบไดนาโม
เราให้เกียรติที่คิวเป็นคนปั่นค่ะนั่ง ยิ่งคุณปั่นเร็วขึ้นไฟก็จะขึ้น
มามามา เยอะคือไฟเยอะขึ้น
มากตามไปด้วย อ่ะ เริ่มเลยค่ะ
นี่คือการทดลองของเครื่องปั่นไฟนะครับ คือการเหนี่ยวนำไฟฟ้าจากเนี่ยพวกเขื่อนต่างๆเนี่ยเขาให้น้ำผ่านแล้วก็หมุนในลักษณะนี้พอมีการหมุนนะครับผ่านขดลวดและแม่เหล็กเนี่ยทำให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาคล้ายๆกับเด็กๆเขาเล่นแบบพวกมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ไหมฮะนี่รถไฟมีสองแบบไหมฮะ
อ๋อ เฮ้ยวันนี้พี่คิวพูดมีประโยชน์นะวันนี้ตอนเนี้ย
อ๋อพี่เรียนช่างมา เอาล่ะที่นี่ก็จะมีบอกว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เราเห็นนะครับมาจากกฎทางวิทยาศาสตร์อะไรนะฮะนี่อันนี้คือกฎแบรนูลี่นี่ก็คือที่เราเวลาขึ้นเครื่องบินแล้วบอกว่ากระแสลมใต้ปีกอะไรต่างๆเขาเลยจำลองมาเป็นนี่เลยลูกบอลนะฮะนี่เห็นไหมครับ
โอ้ย
คือมีลมผ่านทั้งสองด้านมันก็จะช่วยพยุงลูกไว้ได้อ่าถ้ามีลมด้านเดียวนี่นะก็จะตกเห็นไหมครับ เหมือนถ่าย เอ็ม วี เหมือนถ่าย เอ็ม วี เหมือนไอ้นี่เหมือนหลังร็อกเคสตรา
บิยอนเซ่
หรือเป้ไฮร็อกเป้ไฮร็อก คือนักวิทยาศาสตร์ที่คิดกฎได้นะครับเขาก็ได้รับเกียรติให้นี่ครับใช้ชื่อของเขาเนี่ยเป็นชื่อของกฎนะฮะอย่างเช่นกฎของนิวตันนะครับดูครับพอปล่อยไปครับมันคือ ทฤษฎีของพี่ยาวลูกหยี
อะไร
เป็นท่าเต้นของเขาเด็กเอาเธอ การนำความร้อนนะฮะก็มีของที่แบบนำความร้อนและกันความร้อนการนำความร้อนคือการที่ส่งต่อความร้อนได้ดีนะครับของสามสามอย่างนี้นะฮะเป็นสิ่งของที่ต่างกันนะฮะอันแรกนะครับเป็นทองแดงนะฮะทองเหลืองและอลูมิเนียมสามอย่างนี้เนี่ย อันไหนที่จะเรียกว่าถ่ายเทความร้อนนะครับหรือนำความร้อนได้ดีกว่านะฮะลองดูฮะคือเอามือวางปั๊บเนี่ยเทอร์โมมิเตอร์จะขึ้นว่าอันไหนเนี่ยถ่ายเทความร้อนได้ดีกว่ากันนะฮะ เดี๋ยวพี่เล่
โอ้ยนี่ร้อนมากอะ
จริงเหรอฮะ
โอ้ยนี่ร้อนสุดเลยค่ะ
อันไหนร้อนสุด
มันร้อนสุด
สามอย่างนี้ก็ใช้ต่างกันเห็นไหมพวกซิงค์ตามคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเพราะมันถ่ายเทความร้อนได้เร็วมากนะครับและตัวเองไม่เก็บความร้อนไว้เยอะอ่าพวกกระทงกระทะต่างๆใช้ทองเหลืองทองเหลืองมันไม่ละลายเร็วทำให้แบบว่าทำพวกแบบของที่แบบว่าต้มนานๆได้นะฮะส่วนทองแดงนี่นะครับเดี๋ยวพี่ไม่ลงตอนหลังนะครับเพราะว่าเป็นกระทะว้ายนะฮะสามอย่างนี้อันนี้ใช้ใช้ทำอะไรฮะพวกแบบว่าสายไฟนะครับก็คือให้ความร้อนส่งผ่านแล้วก็กระแสไฟฟ้าได้ดีด้วยอ่าใช้ต่างกันเห็นไหมฮะ เอาละครับเครื่องปล่อยจรวดนะฮะคือจะให้หมุนถึงขีดสีแดงนะครับเพื่ออัดพลังงานนะครับอย่าให้ช้าเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้สีแดงเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วเร็ว เร็วกว่านี้อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับแรงกดอากาศใกล้ถึงแล้วนะฮะ
กดกดกดเลย กด ไหนอะ
ไปแล้วไง งงเด็กแต่คุณผู้ชมอาจจะมองไม่ทันนะครับโฟกัสขออีกรอบหนึ่งมันเร็วไงเรียกจรวดเหรอเชิญ
มันเร็วมาก เร็วมากเหรอ มันขึ้นไปอันบนสุดเลยเหรอ
โหเมื่อกี้ไปดวงคานมาแล้วกลับมาแล้วเนี่ย นี่ที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับก็ได้ความรู้เช่นกันนี่คือพลาสมานะฮะก็เป็น
อือฮึ
รูปแบบของพลังงานไฟฟ้าอีกแบบหนึ่งนะฮะถ้าเกิดธรรมชาตินี่คืออะไรครับพวกแบบฟ้าผ่าฟ้าแลบต่างๆก็เกิดพลังงานคล้ายๆกับพลาสมานะฮะซึ่งเป็นไฟฟ้าแบบอิสระนะครับคือไม่ต้องการขั้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลอดไฟฟ้าหลอดบ้านแบบนี้เป็นหลอดอิสระไม่มีขั้วจิ้มปั๊บเนี่ยจะเกิดแสงเห็นไหมครับนี่ อ่า เอลโจเห็นไหมล่ะครับจ้าบไปเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราได้ความรู้เพียบเลยนะฮะแต่ว่ามาที่นี่เนี่ยรูปแบบนี้ที่บ้านเราไม่มีแน่นอนเราถ่ายเก็บไว้ดูหน่อยดีกว่านะฮะ
ใช่ ได้ค่ะ
อ่าถ่ายรูปลงอินสตาแกรมกันเลยดีกว่า
มาถ่ายรูปกันเนี่ย
ไอ้ลงไอจีดีกว่า เราเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เต็มที่แล้วทั้งวันเลยนะฮะได้ดูครบแล้วนะ
ครับ ค่ะ
มากกว่าเมื่อสิบปีที่แล้ว
มากกว่าค่ะ
ยังจำได้จำได้โอเคแล้วนะฮะ
โอเคแล้ว
รอบนี้เล่าให้เพื่อนฟังได้นะครับประทับใจอะไรมั่งเกี่ยวกับตัวพี่
ได้ ฮะ
ทำไมฮะล่ะอ๋อเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ก็ได้แหม
ก็ดีค่ะรู้สึกว่ามีอะไรให้เราเล่นเยอะดีทดลองแล้วคิดว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆอะไรเงี้ยมาก็คงได้ความรู้กลับไปเยอะอยู่ค่ะ
อืม โฟกัสฝากดีกว่าผลงานนะครับตอนนี้มีอะไรให้ติดตามมั่ง
ค่ะตอนนี้นะคะก็ปลายปีนี้จะมีละครค่ะเรื่องเวียงร้อยดาวแล้วก็ปลายปีนี้ก็จะเปิดซิทคอมเรื่องหนึ่งด้วยค่ะ
อืม อืม อืมนะฮะก็ติดตามกันได้นะครับกับโฟกัสนะฮะวันนี้ขอบคุณมากที่มารายการของเรานะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเฟิร์นมาใหม่นะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่พี่วิคิว
โอ้ยนะวันนี้ขอบคุณโฟกัสด้วยและขอบคุณนะครับด้านหลังของเรานะครับนี่สถานที่สวยงามแบบนี้นะครับที่ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับก็อยู่แถวๆคลองห้านะครับแถวๆรังสิตนั่นเองนะฮะและที่ลืมไม่ได้เลยช่องดีๆแบบนี้นะครับ M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับครั้งหน้าจะเป็นใครติดตามแต่รับรองว่าไม่มีฝ่ายแน่นอนนะฮะวันนี้มีฝ่ายไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่แล้วแม่ดูดขึ้นมาได้
บ้า
จริงๆดูนะพี่แตกกันนะ
แต่
ดูนะ เห็นไหม
เฮ้ยมหัศจรรย์มาก
อะโธ แต่พี่ติ๊กอะบอกไว้เลยว่าถ้าเป็นแฟนพี่ติ๊กนะกอดไปเดี๋ยวรับรองว่าโหเป็นคนแข็งกร้าวทุกอะไรกล้ามมุดแข็งพี่นี่ อบอุ่น
ทำไม
นิ่มเหมือนหมอนเลยดาวดาวใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งดาวนะนั่นคือดาวพฤหัส แล้วผัดวันศุกร์
ฮะ
ดาวพฤหัสอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละดาว
คนละดาวกันนะฮะเอ้ยอันนี้เดือนเมษาเนี่ย
อะไรอะคะ
หน้าร้อน